ดิฉันนึกว่าในคลองค่ะ
ครับ
นี่คือถนนครับคุณธิดารัตน์
โอ้โห น้ำสูงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ถ้ามองเผินๆก็มองไม่ออกว่าจุดนี้เคยเป็นถนนมาก่อนถ้าไม่มีเสาไฟฟ้านะครับน้ำท่วมค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไหลเชี่ยวด้วยขนาดรถจักรยานยนต์บางคันที่วิ่งมานี่วิ่งต่อไม่ได้ครับต้องค่อยๆใช้วิธีการเข็นไปเรื่อยๆ จุดนี้คือถนนสายบัวใหญ่ชัยภูมิในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับอย่างที่เห็นนะครับว่าบางคันก็ต้องช่วยกันเข็นรถกันแบบเมื่อสักครู่นี้ระดับน้ำท่วมประมาณ 30-40 เซนติเมตรระยะทางประมาณ 300 เมตรครับหลังจากเกิดฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาท่วมถนนเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่คอยอำนวยความสะดวกและก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางนี้ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับ ล่าสุดก็ยังพอมีข่าวดีอยู่นะครับเพราะว่าระดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้วครับทำให้รถเล็กสามารถสัญจรผ่านได้แต่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่โดยชุมชนได้ประสานไปยังอบต.ด่านช้างให้นำรถแบ็คโฮมาขุดเปิดเส้นทางระบายน้ำริมถนนจึงทำให้ระดับน้ำลดลงได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ทีนี้จากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าน้ำบางส่วนไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนด้วยนะครับเดือดร้อนประมาณ 20 หลังคาเรือนระดับน้ำสูงประมาณ 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตรแม้ช่วงสายวันนี้ระดับน้ำลดลงไปบ้างแล้วแต่ก็ยังท่วมขังในจุดที่ลุ่มต่ำของบ้านอยู่นะครับคาดว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาอีก 1-2 วันนี้สถานการณ์น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ ทีนี้พอเจอน้ำท่วมแบบนี้หลายคนก็กังวลต่อว่าแล้วฝนเนี่ยจะตกอีกหรือเปล่าล่าสุดทีมงานของเราไปเจอว่ามันมีข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ที่ส่งต่อกันในวงกว้างเลยครับ ข้อความเนี่ยระบุว่าไทยไม่น่ารอดพายุลูกใหม่ถล่มหนักหรือพรุ่งนี้หนักแน่เตือน 17 จังหวัดรับมือพายุ 3 ลูกครับล่าสุดศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ออกมาอธิบายเรื่องนี้ว่าเป็นข่าวปลอมขออย่าแชร์หรือว่าส่งต่อนะครับข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีการอ้างอิงมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพราะถ้ามีพายุเกิดขึ้นจริงกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะมีการประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ย3 วันนะคุณวีริศ
ใช่แล้วครับและเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพกันง่ายขึ้นแล้วก็สบายใจกันมากขึ้นให้ดูข้อมูลลมของวินดี้นะครับที่ขึ้นจออยู่นะครับคุณผู้ชมจะเห็นเส้นสีขาวๆเคลื่อนไหวอยู่อันนั้นคือลมนะครับซึ่งเวลาเกิดพายุเนี่ยลมเหล่านี้เขาจะหมุนวนเข้าหากันเป็นลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับทวนลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ถ้าเห็นอยู่นะครับนั่นหมายความว่ามีพายุหรือว่า โอกาสที่จะเกิดพายุได้นะครับซึ่งถ้าดูข้อมูลลมจากวินดี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นว่าวันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนี้หรือว่าศุกร์หน้าครับยังไม่เห็นลมหมุนวนในลักษณะทวนเข็มนาฬิกาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายของประเทศไทยนี่อาจจะยืนยันได้เลยนะครับว่าอย่างน้อยๆครับช่วง 8 วันนี้จะยังไม่มีพายุเคลื่อนมาสู่ประเทศไทยอย่างแน่นอนครับและนี่เป็นวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นที่คุณผู้ชมคุณเชอสารคุณธิดารัตน์ก็สามารถทำได้เช็คในแอปพลิเคชันของ
ค่ะ
Windy ในโทรศัพท์มือถือ
ครับ
หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้หรือง่ายที่สุดครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาถ้าจะมีพายุที่มีความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบหรือว่าเคลื่อนเข้าไทยเนี่ยมีการเตือนแน่ๆอย่างน้อย3วันล่วงหน้านะครับอันนี้ก็เข้าไปดูได้แบบง่ายๆเลยนะครับ
อืม ครับแต่จากการสังเกตนี่ก็จะเห็นว่ามีลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นหมายความว่าประเทศไทยก็จะยังมีฝนอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ครับ ใช่แล้วครับก็อาจจะเยอะหน่อยก็แถวแถวพื้นที่สีเขียวสีเหลืองที่ภาคใต้นั่นเองนะครับเพราะว่าลมเนี่ยไปพัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามานะครับ
อืม ครับ
จะมีฝนได้ต้องมีความชื้นถ้าลมแรงความชื้นก็เข้ามาเยอะก็ทำให้มีฝนเยอะได้นั่นเอง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ